สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันกับครูบอสอีกครั้งนะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะครับก่อนอื่นนักเรียนนะครับ เตรียมหนังสือนะครับ เล่มนี้ขึ้นมาเลย แล้วไปกันเลยครับไปกันเลย นักเรียนนะครับ เมื่อหยิบหนังสือเตรียมขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ นักเรียนจะเจอเรื่องอันตรายภายในบ้านนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านนะครับ อันดับแรกก็คือ อันตรายจากไฟนะครับ ไฟก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายได้ การป้องกันอันตรายจากไฟนะครับ หนึ่ง ไม่จุดไฟหรือก่อกองไฟเล่น สอง หากไม่มีคนอยู่บ้านห้ามจุดเทียนไขหรือตะเกียงทิ้งไว้ สาม หลังใช้เตาแก๊สต้องปิดเตาแก๊สและหัวแก๊สให้สนิท สี่ เก็บวัสดุที่ติดไฟง่ายนะครับ ให้ห่างจากเตา ต่อไปอย่างที่สองนะครับ อันตรายจากไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ แต่หากใช้ด้วยความประมาท หรือใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ อาจทำให้ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับ การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า หนึ่ง ปิดสวิตช์ไฟฟ้าและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังการใช้งานเสร็จนะครับ สอง ห้ามทดลองต่อไฟเล่น หรือซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตนเอง สาม เมื่อพบอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่รับทราบ สี่ หากมือหรือร่างกายเปียกน้ำห้ามจับสวิตช์ไฟหรือปลั๊กไฟ เพราะอาจทำให้ถูกไฟดูดไฟช็อตได้นะครับ ต่อไปอันตรายอย่างที่สามนะครับ อันตรายจากการที่โจรหรือขโมยขึ้นบ้าน การที่โจรหรือขโมยขึ้นบ้าน อาจทำให้สูญเสียทรัพย์สิน และอาจถูกทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับ การป้องกันอันตรายจากโจรหรือขโมยขึ้นบ้านนะครับ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่เปิดประตูต้อนรับคนแปลกหน้าให้เข้ามาในบ้าน สอง เวลากลางคืนปิดประตูหน้าต่างและใส่กรอนให้เรียบร้อย สาม ฝึกเป็นคนช่างสังเกต หากพบคนแปลกหน้าท่าทางไม่น่าไว้วางใจ ควรรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่รับทราบทันที ต่อไปอันตรายอย่างที่สี่นะครับ อันตรายจากอุบัติเหตุ อุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นบ่อยได้แก่ ตกบันได หกล้ม ซึ่งอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ พิการ หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ การป้องกันอันตรายภายในบ้าน หนึ่ง จัดของใช้ให้เป็นระเบียบ ไม่วางเกะกะขวางทางเดิน สอง คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น เช่น ไม่ใช้ผ้าเปียกถูพื้น เพราะอาจทำให้ลื่นล้มได้ สาม ไม่เล่นโลดโผนภายในบ้าน เช่น ปีนป่ายราวบันได สี่ ทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความระมัดระวัง ห้า เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ควรจัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ป้องกันอุบัติเหตุ หก ห้ามเล่นของมีคม หรืออาวุธปืน อาจทำให้เสียชีวิตได้ เจ็ด การยกสิ่งของ ต้องยกสิ่งของที่เหมาะสมกับกำลังของตนเอง ไม่หนักจนเกินไปนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนนะครับเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะเจอแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องอันตรายภายในบ้านนะครับ เรามาดูกันว่าข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่านักเรียนนะครับ ระบุอันตรายที่เกิดที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ และบันทึกลงในกรอบข้อความนะครับ นักเรียนก็มาดูว่าอันตรายนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างครูบอสจะยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่น การตกบันได การเดินโดยไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้ เกิดการสะดุดล้มได้นะครับ ครูบอสก็จะยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็ให้นักเรียนนะครับ เขียนลงมาให้ครบช่องนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียน นะครับ เขียนคำตอบลงในช่องว่าง การวิเคราะห์สาเหตุ ผลที่เกิดขึ้น และผลกระทบของอันตรายภายในบ้าน มาดูกันที่ข้อกอนะครับ มันจะมีอยู่สามช่องใช่ไหมครับ ช่องแรกเป็นสาเหตุ ช่องที่สองก็คือผลที่เกิดขึ้น ช่องที่สามก็คือผลกระทบนะครับ มาดูช่องที่สองนะครับ เขาบอกว่าไฟไหม้ และช่องที่สามเขาก็บอกว่า ได้รับบาดเจ็บนะครับ และสูญเสียทรัพย์สินนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดด้วยอะไรได้บ้างครับ ไฟไหม้เกิดจากอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น การจุดเทียน ไว้ในบ้านโดยไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้นะครับ แล้วก็ในข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีต่อในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ด้วยนะครับ นักเรียนพลิกกลับมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเจอ ข้อที่ต่อจากข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ นักเรียนก็ทำให้เสร็จนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สองจุดสอง นะครับ ก็จะเป็นการสรุปนะครับ แนวทางป้องกันนะครับ อันตรายภายในบ้านนะครับ ให้ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะเลือก อ่าโจรหรือขโมยขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันนะครับ มีอะไรบ้าง เราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ นักเรียนก็เขียนตอบมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะยังไงกันบ้างครับ คราวนี้ครูบอสก็หวังว่าเวลานักเรียนนะครับ เล่นอยู่ที่บ้านหรือ ทำอะไรทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนก็จะได้มีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ในการใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเราก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กันแต่ในบ้านใช่ไหมครับ ไม่ได้ออกไปไหนกัน หรือถ้าออกไปไหนก็ระวัง เรื่องโรคที่กำลังระบาดอยู่ด้วยนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์สวมแมสเวลาออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่าเวลาเราอยู่ในบ้านก็ควรไม่ประมาทนะครับ ควรใช้เครื่องใช้และ ปฏิบัติตนด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอันตรายกับเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย